จากความเดิมตอนที่แล้วครับ หลังจากที่คุณแจ๊ดเนี่ยไปไต้หวันครับอยู่ที่ไทเปมา 4 วันนะ ไปเที่ยวเล่นไม่ว่าจะเป็นย่านซีเหมินไปเดินเล่นกินน้ำชาที่จิ๋วเฟิน ไปวัดหลงซานหรือจะไปถ่ายรูปเล่นที่จีหลงครับ ตรงท่าเรือเจิ้งปิ่น Port Color House ครับ ซึ่งในคลิปนี้ครับคุณแจ๊ดนั้นจะไปเมืองไถจงครับ ไปเที่ยวทะเลสาบสุริยันจันทราหรือ Sun Moon Lake นั่นเอง บรรยากาศจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ฮะเราเนี่ยกำลังจะไปไทจงกันฮะนี่คือเป็นการเที่ยวที่เปลี่ยนเมืองครั้งแรกเลยนะฮะเราเนี่ยจะไปขึ้นรถไฟความเร็วสูง แล้วก็ขึ้นไปไทจงกัน วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเดินทางยาวๆ เพราะว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยเราจะไป Sun Moon Lake ต่อฮะแล้วก็ค่อยกลับที่พักเลยโอ้โหวันนี้น่าจะเหนื่อยฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเพลียหรือว่าจะสนุก ไปก็ได้ละ เดี๋ยวสาย
เหมือนเดิมฮะเราก็ขึ้น MRT นะเพื่อที่จะไปสถานีไทเป Main Station นั่นเองครับ ซึ่งเราเนี่ยจะไปเปลี่ยนนะฮะขึ้นรถไฟความเร็วสูงนะครับที่สถานีนี้นะฮะเดินไปเลยครับเพื่อที่จะไป ไถจงนั่นเองครับผม นี่ฮะมาแล้วครับรถไฟนี่สภาพก็เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ ดูครับแหมคนก็รอพอสมควรนะที่จะไปนะ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็นั่งตามที่นั่งฮะที่ระบุไว้ในตั๋วนะครับแหมก็สบายดีนะอุ๊ยแล้วนี่อะไรเนี่ยใครเนี่ย ก็นั่งไปสักพักหนึ่งครับชั่วโมงเดียวนะฮะก็จะถึงที่ไถจงครับมองดูวิวเพลินๆไปหรือนั่งเล่นอะไรแป๊บเดียวเท่านั้นเองฮะ และเราก็ออกทางออกที่5นะฮะเราก็จะเห็นที่ขายตั๋วไป Sun Moon Lake ฮะนี่ฮะแล้วก็มายืนรอครับซึ่งคนเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะใช้ได้เลยนะเนี่ยดูดิฮะ ซึ่งพอบัสมาแล้วเนี่ยเราก็เลือกที่นั่งได้เลยนะฮะ ที่นั่งก็สบายดีนะครับผมบัสคันนี้นะฮะนั่งไปประมาณชั่วโมงกว่านะฮะก็น่าจะถึงนะครับที่ Sun Moon Lake นะฮะก็ถือว่าใช้เวลาเดินทาง ไม่นานฮะจากบัสตรงนี้
ครับหลังจากที่เราเนี่ย นั่งรถบัสมาถึงตรงท่าเรือที่จะไป Sun Moon Lake แล้วนะฮะตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะหนาวมากฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ฮะ ผมไม่รู้เห็นไหมนะ ข้างหลังคือมันเป็นแบบโอ้โหหมอกเต็มเลยฮะ น่าจะหนาวมากพอตัวเดี๋ยวเราจะนั่งเรือเราเนี่ยจะไปทำอะไรบ้างที่นั่นแล้วมันจะสวยงามขนาดไหนหรือว่าจะมีอะไรให้เราแบบได้เที่ยวได้ถ่ายรูปอะไรขนาดไหนฮะไปครับ
มาฮะเราเริ่มเดินทางดีกว่าครับนี่ครับ เราก็เอาตั๋วนะฮะไปให้เขาเลยนะฮะเพื่อเราจะขึ้นเรือนะฮะตั๋วที่เราซื้อมาจากสถานีรถไฟความเร็วสูงนี่แหละฮะเพื่อที่จะขึ้นเรือนะฮะชมรอบเกาะของซันมูนเลคฮะ แหมพอเข้ามาในเรือนี่ก็หาที่นั่งเอาเองนะ ก็คล้ายๆกับที่เราไปเกาะล้านแหละพอขึ้นมาก็หาที่นั่งกันเอาเองใครอยากนั่งตรงไหนก็นั่งไปเลยฮะ ตามสบายฮะ โอ้โหดูบรรยากาศดิฮะ นี่ฮะมีหมอกมาตรงทะเลจริงๆนะฮะนี่ฮะเขาเรียกว่าทะเลหมอกฮะของจริงเลย ซึ่งที่แรกครับที่เขาจะแวะให้เราเนี่ยก็คือที่วัดฉวนกว่างนั่นเองนะครับผมก็แวะไปถ่ายรูปหรือว่าจะไปกินไข่ชาก็ได้ครับแถวนี้ จากนั้นฮะเราก็นั่งกันเดินทางต่อไปฮะดูวิวบรรยากาศข้างหลังผมนี่ฮะ เป็นหมอกที่อยู่เหนือทะเลฮะดูฮะ ผมชอบนะบรรยากาศแบบนี้มันดูสวยนะแต่ว่าพอนั่งไปนั่งมาเนี่ยแม่งชักหนาวชิบหายแล้ว
ตอนนี้ฮะเรามาถึงท่าเรือที่จะขึ้นไปกระเช้า ที่ซันมูนเลคแล้วนะฮะแหมตอนนี้บรรยากาศมีฝนปล่อยๆมานิดหน่อยฮะแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะหนาวเลยแต่ว่า กระเช้านี่มันน่าจะสวยงามนะมันเห็นแบบ บรรยากาศ มีหมอกมีอะไรขึ้นมานะคิดว่าน่าจะได้ วิวบรรยากาศที่ดูหนาวเหน็บแล้วก็ดูสวยงามดีโอ้ยหนาวจริง
ฮะพอมาถึงตรงเกาะนี้ครับจุดเด่นที่เราจะไปก็คือเราจะไปขึ้นกระเช้าลอยฟ้ากันครับเพื่อที่จะซึมซับบรรยากาศนะ นี่ฮะซึ่งกระเช้านี้มันก็มีหลายแบบนะเป็นแบบพื้นปกติหรือว่าเป็นพื้นที่เป็นกระจกก็มีฮะแต่เราเนี่ยเลือกที่จะเป็นข้างล่างเนี่ยเป็นพื้นกระจกไงให้มันแบบตื่นเต้นสักหน่อยนึงนะถ้าเกิดเป็นทึบไปเนี่ยมันไม่ได้ feel ไม่ได้บรรยากาศนะครับผมคนก็ค่อนข้างเยอะนะ ดีครับเราก็ขึ้นมากันแล้วครับกระเช้าของเรานะฮะ ที่ข้างล่างเป็นกระจก ก็ดูฮะบรรยากาศนี่ มองไม่เห็นอะไรเลยฮะโอ้โหดูข้างล่างเนี่ย ขาวโพลน โอ้โหบรรยากาศแบบนี้ ถือว่าได้นั่งเล่นกันแล้วกันฮะ นี่ฮะ เฮ้ยอะไรเนี่ย แหมน้องผมนี่ชื่นชอบมากฮะไม่เห็นวิวหาเหวอะไรเลยฮะแหมขำกิ้งไม่รู้ตลกอะไรฮะ ชี้ให้ดูข้างล่างฮะ ข้างล่างก็ยังพอเขียวๆอยู่นะ
เออ
พอถึงจุดปลายกระเช้าครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนสนุกนะที่ ไว้เล่นกันแต่ก็ต้องซื้อบัตรเพิ่มนะแต่ผมไม่ซื้อฮะเปลืองตังค์ฮะ จากนั้นนี่ผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เลยฮะ เพราะว่าบรรยากาศมันหนาวเหน็บไงแล้วก็ ขากลับเนี่ยเราก็ต่อแถวขึ้นกระเช้าเหมือนเดิมนะครับ ว่าเราจะกลับไปที่เดิม อันนี้เนี่ยผมตัดภาพมาที่ขึ้นรถบัสแล้วกันฮะที่จะกลับไปที่สถานีรถไฟความเร็วสูงไถจงฮะ ก็มายืนรอตรงนี้ครับ ผมเสียทรงซะหน่อยฮะซึ่งที่ซันมูเล็กที่เราไปเนี่ยมันมีแบบละอองฝนหน่อยๆนะฮะก็อาจจะทำให้ ผมยุ่งเหยิงซะหน่อยฮะ แต่รถเนี่ยก็ถือว่านั่งสบายนะฮะ ดีมากแอคอะไร อ่ะฮะพอเราลงบัสนะฮะตรงสถานีรถไฟความเร็วสูงไถจงฮะเราก็จะไปที่พักนะ อันนี้เนี่ยเราจองที่พักไว้ที่ไถจงเลยนะฮะก็เราต้องนั่งรถไฟ TRA นะครับนี่นะฮะบรรยากาศรถไฟ TRA นะก็เป็นรถไฟรางบ้านครับปกตินะฮะไปลงสถานีไถจงเลยนะฮะของ TRA นะ บรรยากาศตอนเย็นคนก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะซึ่งคนแถวนี้ก็น่าจะใช้รถไฟ TRA กันนะฮะคนก็เลยค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับผม นี่ฮะมาถึงแล้วฮะลงจากสถานีไถจงแล้วฮะ บรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองฮะก็ถือว่ามีแสงสีเสียงอยู่นะครับ ดูฮะ วู้ฮู้แม่ ชอบจริงๆฮะบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ย หลังจากนั้นฮะเราก็ได้เลิกฮะเอาของเข้าที่พักฮะหลังจากที่ประจนภัยมาทั้งวันแล้วตั้งแต่เช้าแล้วโอ้โหนี่ก็มืดค่ำฮะกว่าจะได้มาพักผ่อนกันแหม
เอาละฮะเราก็มาถึงที่พักที่ไทจงแล้วนะฮะเราพักที่โรงแรมฉานโฮเทลนะตอนนี้กว่าจะมาถึงก็เอามืดเอาค่ำทำการเลยแล้วก็เมื่อยมากในวันนี้โอ้โหไปผจญภัยตั้งแต่เช้านี่เราตื่นจากซีเหมินที่มาที่ไทจงนี่ตั้งแต่ ตี 5นะตี 5กว่า นะครับแล้ววันนี้เราเพิ่งได้พักผ่อนตอนเกือบทุ่มน่าจะทุ่มไปแล้วล่ะต่อจากนี้กลางคืนนี้จะไปที่ไหนต่อหรือว่าจะหยุดอยู่แค่นี้นะฮะถ้าเกิดยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันว่าถ้าเกิดเราไปอะไรบ้างหรือถ้าไม่มีอะไรก็คืออาจจะตัดจบไป นะฮะ ถือว่าเมื่อยมากสำหรับวันนี้ขอพักผ่อนก่อนนะฮะตอนนี้นะฮะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย สวัสดีฮะวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับที่เราจะมาเที่ยวไต้หวันนะฮะที่มาไทจงก็เหมือนกับมาพักผ่อนนะเพราะว่า ไปสมุเลตมาแล้วก็มาแล้วก็เลยมาพักแถวไทจงนี่เองว่าเมื่อคืนว่าจะไปตลาดกลางคืนแต่ว่าไม่ไหวฮะเพลียจัดเราแบกร่างมาหลายวันแล้วเจอนู่นนี่นั่นมาก็เลย หลับไปเลย นะครับผมเมื่อคืนนี้ก็เลยไม่ได้มีอะไรให้ดูเลยนะฮะก็เสียดายเหมือนกันซึ่งตอนนี้ฮะเรานั่งรถบัส กำลังจะไปไทเปครับเพื่อที่จะไปเดินเล่นนะแถวซีเหมินก่อน นะเพราะว่าติดใจซะเหลือเกินอยากไปหาอะไรกินจ้อแจ๊ะจ้อแจ๊ะเพราะว่าเราอยู่ที่นั่นมานานไงเราคุ้นชินที่นั่นก็ก่อนกลับอ่ะก็คงจะไปเดินเล่นที่นั่นก่อนนะฮะก่อนที่จะขึ้นบินกลับไทยในตอนดึกวันนี้ตอนขามาเนี่ยเรานั่งรถไฟความเร็วสูงไงวันนี้เรานั่งบัสกลับเพราะว่ามันประหยัดเงิน นะฮะวันสุดท้ายแล้วก็คือน่าจะหมดตูดกันละก็คงใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งฮะกว่าจะไปถึงที่ไทเปนะก็คงไม่มีอะไร ถ่ายให้ดูมากมายแล้ววันนี้นะเดี๋ยวเจอกันที่ไทเปครับผม
ฮะเราก็นั่งรถบัสไปสักพักหนึ่งนะน่าจะประมาณ2ชั่วโมง3ชั่วโมงได้นะครับที่จะไปถึงไทเปนะเขาเนี่ยก็จะไปจอดที่ บัสไทเป Main Station เลยนะครับ นั่งไปสักพักฮะนี่ก็ดูวิวบรรยากาศของเมืองไทจงไปนะฮะที่จะเดินทางไปเมืองไทเปฮะ นั่งรถบัสให้ประหยัดดีฮะหมดตูดแล้วฮะ นะพอถึงสถานีที่ลงรถบัสเนี่ยเราก็จะเดินไปทางเชื่อมนะที่จะขึ้น MRT ครับเพื่อจะเดินทางไปซีเหมินนั่นเองครับ กะว่าจะไปหาอะไรกินสักหน่อยนะที่นั่นนะ
เอาละฮะตอนนี้เราก็มาถึงย่านซีเหมินฮะคิดอะไรไม่ออกก็มาซีเหมินก่อนกลับเราว่ากะจะมาเดินเล่นหาอะไรกินหรือซื้ออะไรก่อนนะฮะแต่ว่าวันนี้วันเสาร์คนค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรฮะดูเยอะจริงๆกะว่าจะเดินอะไรสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะก่อนที่จะกลับสนามบินนะฮะไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่าหรือว่าได้แค่ความเหนื่อยนะฮะ ไปเดินเล่นกันดีกว่าเดี๋ยวมันจะมืดแล้วไป
มาฮะอันนี้ก็เป็นร้านชื่อดังนะครับแถวนี้เลยก็คือบะหมี่อาจงฮะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้มันก็เป็นเหมือนเส้นบะหมี่แล้วก็เหมือนกับราดน้ำราดหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเหนียวเหนียวข้นๆหนืดๆหน่อยฮะซึ่งใครที่มาซีเหมินเนี่ยก็น่าจะลิ้มลองกันอยู่แล้วนะครับผมว่าลิ้มลองเข้าไปโอ้โหรสชาติกลมกล่อมดีนะถือว่าชอบนะราคาไม่แพงด้วยต่อมาฮะเราก็มากินร้านเดิมที่เคยกินไปแต่อันนี้ผมสั่งเป็นเมนูเส้นนะฮะเป็นไก่ต้มยำและน้ำซุป ต่อมาครับเป็นชานมไข่มุกเจ้าดังฮะที่ซีเหมินนะฮะที่เขาปั้นกันสดๆครับก็คือร้านชิงฝูถังนั่นเองครับ นี่ฮะบรรยากาศพอเขาเสร็จเนี่ยเขาก็จะมาใส่แก้วแบบนี้ฮะทำเสิร์ฟให้เราเห็นแบบสดๆกันเลยฮะ เมนูยอดฮิตก็คือนมสด brown sugar ครับ นี่ครับ น้องผมก็ได้ชิมลิ้มลองไป น่าจะชอบนะ และนี่ก็บรรยากาศคร่าวๆครับถ่ายมาให้ดูเล่นๆนะ ก็เสร็จแล้วฮะสำหรับทริปครั้งนี้ครับก็ได้ของมาเต็มเลยฮะหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันฮะนี่ก็เป็นทริปแรกนะก็ถ่ายมาไม่รู้ว่ารู้เรื่องกันหรือเปล่าฮะขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปไต้หวันของคุณแจ๊สนะฮะที่ไปนะฮะไม่รู้ว่าจะดูรู้เรื่องกันหรือเปล่านะฮะแต่พยายามพากย์แล้วก็ไปติดต่อเรื่องราวให้มันรู้เรื่องแล้วกัน ก็หวังว่าครั้งต่อไปนะฮะว่าจะมีโอกาสได้ไปทัวร์อะไรแบบนี้กับคุณมอสบ้าง นะครับใน Movie Dog ของเราอ่ะก็อย่าลืมฮะช่วยกันกดติดตามช่อง Movie Dog นี้ไว้ด้วยนะ มากกว่านั้นก็สมัครสมาชิกช่องนี้ได้ฮะ50 บาทต่อเดือนแล้วก็เข้า Discord มาคุยกับพวกคุณมอสคุณแจ๊สทุกวันพุธนะ หรือไม่ก็วันไหนที่ไลฟ์ก็ช่วยกัน donate มาได้นะฮะง่วงมากเลยตอนนี้ฮะเพิ่งถึงไทยฮะอ่ะ ก็อย่าลืมฮะกดไลค์กันให้เยอะๆฮะวันนี้ก็ไม่มีฝากละไว้เจอกันคลิปต่อไปของ Movie Dog จะมีอะไรมาลง หรือว่าให้คุณมอสเนี่ยไปถ่ายเที่ยวถ่ายทำอะไรบ้าง ก็ต้องรอดูกันต่อไป นะบ๊ายบายครับผม